มะยง บางที่เขาก็เรียกลำยงชิด บางที่เขาก็เรียกมะยง
เนี่ยสำคัญที่สุด ต้นมะปรางหายไปเลย
ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามเป็นร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
มาดูเลยค่ะว่าภายในสวนนี่มีมะยงชิดมะปรางกี่รุ่นกันแน่ อันนี้เป็นรุ่นแรกค่ะ ดอกนี้ผสมแล้วค่ะ ช่อยืดแต่ดอกยังไม่บานนะคะ ปกตินะคะที่มะยงชิดมะปรางจะมีหลายรุ่นในต้นเดียวกันค่ะ มะยงชิดกับมะยงชิดเหมือนกันไหม
บางที่เขาก็เรียกลำยงชิด บางที่เขาก็เรียกมะยง คือมะยงกับลำยงชิดมันก็
คืออันเดียวกันแหละค่ะ
อันเดียวกันค่ะ มีหวานนำเปรี้ยว แต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน แล้วคนแต่ละรุ่นก็เรียกกันตามๆมา เนี่ยมะปรางปีนี้สงสัยจะลูกดีด้วยเนี่ย
ไร่ชาวสวนจะตื่นขึ้นมาแต่เช้านะคะ ที่เพื่อที่จะทำงาน ยายก็เช่นกันค่ะ ให้น้ำตั้งแต่เช้าเลย เป็นความเคยชินของยายนะคะ ยายปกติแล้วยายจะใช้สายยางรด การได้ลากสายยาง การได้ทำการเกษตรเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ มีความสุขด้วยเห็นต้นไม้โตทุกวัน ปีนี้สังเกตได้จากใบนะคะ ใบค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็กระดูกใบค่ะ ตรงกลางเส้นกลางๆก็เรียกกระดูกใบนะคะ จะใหญ่ เห็นยายบอกว่าถ้าต้นไม้มีกระดูกกลางใบใหญ่แปลว่าเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์นะคะ อ้าว ดินนี่ตรงนี้มันเป็นดินนามาก่อนใช่ไหม
ใช่ ดินน่ะมันเป็นดินนาเขาทำนากัน ทำนาแล้วมันจะแตกระแหง ยายก็ปลูกมะปรางนี่แหละ ยืนรดน้ำ อ้าวลืมดูสักแป๊บเดียว
ต้นมะปรางหายไป
ต้นมะปรางหายไปเลย ยายก็ถามผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายาย เป็นแตกระแหงอย่างเงี้ย ทิ้งเลยทิ้งไปตั้งห้าหกปีแล้วมึงปลูกกล้วยให้ทีที ที่ผ่านมาก็เอารถไถนาบก่อน เอารถไถมาไถ ไถสองปีต่อมาก็เริ่มปลูกกล้วย ขึ้นโคนนั่นเนี่ยมันแสดงว่ามันใช้ได้แล้วดินมันเริ่มคุแล้วอ่ะ ก็เลยมาปลูกมะปราง ยายก็ทำอย่างเงี้ยวิธีการดินนะ
จากวันที่ดินเป็นดินที่เสื่อมโทรมจนปลูกอะไรไม่ได้ ยายใช้ความอดทน ความรักในการที่ปรับปรุงดูแลดินด้วยวิธีง่ายๆ ด้วยการปล่อยให้หญ้าขึ้นจนเต็มจนรก แล้วนาบด้วยกระถางแกลลอน แล้วก็ปล่อยให้หญ้ามันผุไปตามกาลเวลา แล้วก็ปลูกกล้วยซ้ำ เพื่อที่กล้วยจะได้เป็นปุ๋ยในดินอย่างดี
สำคัญที่งามครั้งที่สามหลังติดช่อยายก็ต้องให้ฮอร์โมนทางใบอะ
นี่เป็นชีวภัณฑ์สำหรับกำจัดพวกเพลี้ยนะคะ รวมเพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만
การพ่นยาหรือว่าให้ฮอร์โมนในช่วงระยะเสี่ยงคือระยะที่ติดผลอ่อนนะคะ ต้องให้แบบระวังมือปรับหัวพ่นนะคะ ให้เบาที่สุดเป็นแบบฝอยนะคะ แล้วค่อยๆไปอย่าไปจี้แรงนะคะ เพราะว่าแรงดันน้ำเนี่ยจากเครื่องพ่นยานะเนี่ยจะแรงดันสูง
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนยายมาโดยตลอดขอบคุณมากค่ะ